ปรากฏการณ์จากตำนานล้านนา สู่พลังศรัทธาของต้นข้าวสุปรียา สวัสดีครับทุกท่าน ข่าวริมคลองว่าด้วยธิดาลูกทุ่ง ต้นข้าว ผู้สืบตำนานเพลงลูกทุ่ง และยังขับร้องได้ทรงพลัง ไม่ว่าจะร้องเพลงแนวไหน ต้นข้าวร้องได้เหมือนเป็นเพลงของตัวเอง คือสร้างลายเซ็นเป็นของตัวเอง ตอนนี้ก็มีเพลงที่ถูกกล่าวขานมากในเวลานี้อย่างเช่น บทเพลง อย่าปล่อยมือ ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมดนตรี ที่เชื่อมโยงระหว่างดนตรีคำเมืองร่วมสมัย กับจิตวิญญาณลูกทุ่งเพื่อชีวิต โดยมีจุดเริ่มต้นจากวงไม้เมือง ที่สร้างมาตรฐานความนุ่มนวลและจริงใจในแบบฉบับล้านนา จนมาถึงการตีความใหม่โดยต้นข้าวสุปรียา ศิลปินวัย สิบสาม ปี ที่สร้างปรากฏการณ์ไวรัลจากเวทีงานบวชในอำเภอเล่าขวัญ จังหวัดกาญจนบุรี ความสำเร็จของบทเพลงนี้ไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่ความไพเราะ แต่คือการสื่อสารเรื่องราวของกัลยาณมิตร และความหวัง ส่งผลให้ต้นข้าวสามารถคว้าชัยชนะในเวทีไทยรัฐอวอร์ด สองพันยี่สิบห้า ด้วยคะแนนโหวตกว่า หนึ่ง ล้านเสียง สะท้อนให้เห็นถึงพลังศรัทธาของแฟนเพลง และการสืบทอดรากเหง้าดนตรีคุณภาพสู่คนรุ่นใหม่ ต้นกำเนิดและเอกลักษณ์ของวงไม้เมือง ผู้มอบลมหายใจให้คำเมืองร่วมสมัย วงไม้เมืองได้รับการยกย่องให้เป็นสัญลักษณ์ของความนุ่มนวลในวงการเพลงลูกทุ่งเพื่อชีวิตล้านนา โดยมีรายละเอียดที่สำคัญดังนี้ สมาชิกหลัก ประกอบด้วยสองท่านคือ คุณธีราศรีกิจรัตน์นักร้องนำหญิง และคุณประเสริฐศรีกิจรัตน์มือกีตาร์และผู้เรียบเรียงดนตรี นิยามและฉายา เริ่มต้นจากการเล่นดนตรีโฟกซอง ณ ถนนคนเดินจังหวัดเชียงใหม่ จนได้รับฉายาว่าหนึ่งร้องหนึ่งเล่น ซึ่งสะท้อนถึงความสามารถในการถ่ายทอดอารมณ์ที่ลึกซึ้ง ผ่านเครื่องดนตรีชิ้นเดียวและเสียงร้อง แนวทางดนตรี เป็นการผสมผสานภาษาคำเมืองเข้ากับดนตรีร่วมสมัยอย่างลงตัว สร้างนิยามใหม่ให้กับวงการเพลงไทย ผลงานสร้างชื่อ นอกจากเพลงอย่าปล่อยมือแล้ว ยังมีเพลงฮิตอื่นๆ เช่น แมงปอ พับแผ่นเก็บรักไว้ที่ปลายรุ้ง เป็นต้น เจาะลึกบทเพลงอย่าปล่อยมือ ภาษาฉบับกวี และพลังแห่งการเยียวยา บทเพลงนี้ถูกวิเคราะห์ว่าเป็นมากกว่าเพลงรักทั่วไป แต่เป็นบทเพลงที่ประโลมจิตวิญญาณ โดยมีองค์ประกอบหลักดังนี้ องค์ประกอบ รายละเอียดเชิงวิเคราะห์ เนื้อหา บอกเล่าถึงความกังวลในโชคชะตาที่ไม่แน่นอน โดยมีมือของคนข้างกายเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวเพียงหนึ่งเดียว ปรัชญาของเพลง การประกาศความเป็นกัลยาณมิตรต่อโชคชะตา และการรักษาสัญญาว่าจะไม่ทอดทิ้งกัน โครงสร้างดนตรี เน้นความเรียบง่ายเพื่อให้เสียงร้องที่ใสบริสุทธิ์ทำหน้าที่สื่อสารอารมณ์อย่างเต็มที่ อารมณ์หลัก ความนิ่งที่แฝงไปด้วยความอบอุ่น ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่หาได้ยากในนักร้องยุคปัจจุบัน ปรากฏการณ์ต้นข้าวสุปรียา คลื่นลูกใหม่แห่งคันดินเล่าขวัญ การขับร้องของต้นข้าวสุปรียาในวัย สิบสาม ปี ณ อำเภอเล่าขวัญ จังหวัดกาญจนบุรี ได้สร้างมาตรฐานใหม่ในเพลงอย่าปล่อยมือในยุคดิจิทัล การตีความใหม่ Reinterpretation ต้นข้าวไม่ได้นำเสนอในมุมมองของความรักฉันชู้สาวเพียงอย่างเดียว แต่เป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูและศรัทธาต่อผู้มีพระคุณและแฟนเพลง ทำให้บทเพลงมีความศักดิ์สิทธิ์และทรงพลังในมิติที่กว้างขึ้น ผลกระทบทางสังคม การแสดงในงานบวชวันนั้นสามารถสะกดผู้ฟังจนน้ำตาซึม และกลายเป็นไวรัลที่แพร่กระจายไปทั่วโลกออนไลน์ การยอมรับในระดับมหาชน ความสม่ำเสมอในการถ่ายทอดคุณภาพเสียง ส่งผลให้เธอได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง จากเวทีไทยรัฐอวอร์ด สองพันยี่สิบห้า ด้วยคะแนนโหวตถล่มทลายกว่า หนึ่ง ล้านเสียง สะท้อนให้เห็นถึงพลังศรัทธาของแฟนเพลง และการสืบทอดรากเหง้าดนตรีคุณภาพสู่คนรุ่นใหม่ ความลงตัวระหว่างไอมอกล้านนาและลูกทุ่งภาคกลาง สิ่งที่ทำให้เวอร์ชั่นของต้นข้าวเป็นที่ยอมรับในระดับมืออาชีพและคณะกรรมการตัดสิน คือรายละเอียดทางเทคนิคดังนี้ หนึ่ง ความนุ่มนวลและโทนเสียง softness and tone สามารถรักษาเอกลักษณ์ความนุ่มนวลแบบไอมอกของต้นฉบับ พี่อ้อมไม้เมืองได้ แต่มีการเพิ่มความกังวานแบบลูกทุ่งภาคกลางเข้าไป ทำให้เสียงมีมิติและน้ำหนักมากขึ้น สอง การควบคุมเสียง vocal control มีทักษะการคุม pitch หรือ pitch content ที่แม่นยำ โดยเฉพาะในท่อนเอื้อนแบบเอื้อนลาว ซึ่งมีความยากสูง แต่ต้นข้าวสามารถทำได้อย่างนิ่งสนิท สาม การสื่อสารทางอารมณ์ การใช้สายตาที่เด็ดเดี่ยวในขณะร้องเพลง เปลี่ยนจากการโชว์ทักษะเสียง เป็นการปลอบประโลมผู้ฟังอย่างแท้จริง บทเพลงอย่าปล่อยมือ ทำหน้าที่เป็นสะพานเชื่อมโยงความหวังจากเชียงใหม่สู่กาญจนบุรี และขยายตัวไปทั่วประเทศ ผ่านคำมั่นสัญญาที่ปรากฏในสองมิติ คำมั่นของศิลปิน ต้นข้าวสุปรียา ยืนยันว่าจะไม่ปล่อยมือจากศิลปะวัฒนธรรมลูกทุ่ง และจะมุ่งมั่นพัฒนาตนเองต่อไปจากบทเรียนและการเรียนรู้ในช่วง หกถึงเจ็ด เดือนที่ผ่านมา พลังสนับสนุนของแฟนเพลง แฟนเพลงพร้อมที่จะจับมือกันเป็นวงกลม และก้าวเดินไปพร้อมกับศิลปิน แม้จะเป็นการก้าวเดินที่ช้า แต่มีความมั่นคง เพื่อมุ่งสู่ความสำเร็จในระยะยาว ไม่ว่าจะเป็นการ cover หรือการทำคลิป เป็นความรักที่หนูยินดีรับไว้มากๆ และขอบพระคุณจริง ๆ ที่ช่วยสนับสนุน ขอให้แม่ ๆ จับมือกันแน่น ๆ และเดินไปบนเส้นทางด้วยกันอีกยาวไกล ท้ายสุดแฟนคลับต้นข้าวอย่าลืมโหวตกันนะ รักต้นข้าวไม่ต้องมาก รักน้อยๆ แต่ขอให้นานๆ ข่าวริมคลอง